ก็รู้สึกดีใจนะครับเพราะว่าเหมือนได้มาเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อะครับเกี่ยวกับการดูแลเครื่องมือแพทย์ต่างๆครับเพราะว่าปกติแล้วก็คือในหอผู้ป่วยหนักทุกที่ก็จะมีการดูแลเกี่ยวกับการติดตามสัญญาณชีพต่างๆของผู้ป่วยอยู่แล้วครับก็จะมีการใช้อุปกรณ์พวกนี้อยู่แล้วอะครับ
ครับแล้วก็ได้มาทบทวนความรู้ครับเกี่ยวกับการนำไปใช้ในการปฏิบัติได้จริงในบนหอผู้ป่วยได้
จริงๆการอบรมนี้ก็ทำเป็นตรงหลักสูตรพยาบาลวิกฤตเลยอะค่ะ ก็คือเหมาะกับตอนที่ได้ไปทำงานโดยตรงเลย โดยเฉพาะแบบพวกเรื่องการดูแลเครื่องช่วยหายใจ เรื่องการดูแลคนไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับแผลกดทับการติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยก็คือตรงทุกอย่างเลย
ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ จากที่เรื่องที่เราเหมือนเราจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าพอได้มาอบรมอ่ะก็จะเพิ่มเนี่ยเพิ่มความรู้เข้าไปมากขึ้น กลายเป็นให้เราเนี่ยเป็นพยาบาลวิชาชีพที่มีความเป็น professional มากขึ้นค่ะ
วิทยากรก็มีความรู้แล้วก็สามารถตอบคำถามของผู้เข้าร่วมอบรมได้ดีนะครับ
มี การดูแลตั้งแต่ เริ่มแรกเนาะมีอาจารย์มีพี่ๆมาช่วยต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็รู้สึกอบอุ่นนะครับเนาะจริงๆแล้วเคยมาอบรมก่อนหน้านี้ตั้งแต่สิบปีที่แล้ว มันก็คือสิบห้าวันสิบสี่วันเนาะก็คือเนื้อหาตอนนั้นมันดูแบบเยอะไปเนาะมันตอนนี้เหมือนมีอาจารย์สโคปเนื้อหาให้มันแน่นขึ้นตรงประเด็นที่พยาบาลต้อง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 รู้ต้องเอาไปใช้ได้ได้ตรงจุดมากขึ้นนะครับผม
เราก็จะได้ความมั่นใจมากขึ้น คือจากที่เห็นแล้วก็จะแบบเออมาเรียนรู้ได้เพิ่มขึ้น บางอย่างในวอร์ดตัวเองก็ได้ใช้อย่างพวก ซี อาร์ อาร์ ที อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มทำละ ส่วน เอ ไอ บี พี หรือว่า เอคโม อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เห็นพอเห็นบ่อยๆเราก็จะโอเคจำได้มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดอะค่ะ
จะมีความมั่นใจถึงแบบอาจจะไม่ได้ไม่ได้เจอเคสเหมือนแบบในหอผู้ป่วยวิกฤตที่เราไม่ได้ปฏิบัติงานอยู่แล้ว แต่ก็คือมีความรู้มากขึ้นถ้าเราไปเจอเคส แบบเผื่ออาจจะต้องแบบจะต้องไปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ มีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับ เทคโนโลยีก็ ที่จาก คือรู้จัก เทคโนโลยีรุ่นแรกเลยจนถึงรุ่นสุดท้ายรุ่นปัจจุบันเลยนะครับ ก็มีความรู้มากขึ้นครับ
ก็การเดินทางก็ไม่ยากค่ะเออแบบเดินทางมาได้สะดวกมากแล้วก็ที่พักก็โอเคแล้วก็อาหารก็โอเคค่ะอืมโดยรวมก็คือดีเลยค่ะ
ค่ะก็เอ่อที่นี่นะคะก็จะมีของกินเยอะมากนะคะ มีแหล่งของกินเยอะมากนะคะ แล้วก็มีรถเอ่อรับส่งนะคะ ทั่วถึงค่ะ
ตอนนี้ครับผมเองก็พักอยู่ที่ตรงศูนย์ชีวโมเลกุลตรงนี้เลยครับก็จะเป็นชั้นห้านะครับที่เป็น ห้องพักว่างให้ครับแล้วก็บรรยากาศรอบๆเนี้ยก็รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติ
สถานที่ที่ ร่มรื่นครับมีต้นไม้มากมายครับแล้วก็เงียบสงบดีครับเหมาะกับการที่จะมาอบรมจัดกิจกรรมต่างๆได้นะครับ
ก็คือที่โรงแรมก็คือพักราคาไม่แพงค่ะแล้วก็มีรถรับส่งรถตู้ก็คือทุกคนที่มาอบรมก็คือนั่งนั่งมาพร้อมกันเลยมาส่งแล้วก็มาทั้งตอนมาแล้วก็ตอนกลับก็คือรถรถตู้โรงแรมอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลย ใช่ค่ะ
ตอนนี้นี่คือมีสถานที่พักผ่อนมีอ่าอะไรนะพวกร้านน้ำร้านอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็พวกรถไฟฟ้าการให้บริการอื่นๆการเดินทางก็สะดวกดีขึ้นนะครับ
ขับรถไปกลับ
ไปกลับค่ะ แต่ว่าการ
ใช่ สระบุรีค่ะ ขับรถไปกลับหกโมงครึ่ง
ก็ประมาณหกโมงกว่าๆออกมาคือ
การเดินทางถ้าถ้ามาจากสระบุรีก็คือจะค่อนข้างสะดวกค่ะก็คือเพราะว่าขึ้นตรงบางบัวทองแล้วก็คือจะตรงมาอย่างเดียวก็
ก็คือเรา
ระยะเวลาไม่นานนะคะ
ใช่เราก็ใช้ทั้งสองทางเอ่อวันแรกเรามาเราก็ขึ้นทางด่วนมาอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าเอ๊ะมาทางปกติมาทางบางบัวทองอย่างเงี้ยคือแบบระยะเวลาถึงเร็วกว่า
สะดวกกว่าใช่
ใช่ค่ะรถไม่ค่อยติดเท่า
อ๋อก็ถ้ายังไงก็ถ้ามีผู้สนใจนะครับก็อยากจะให้เชิญชวนเข้ามารับการอบรมเพราะว่าจะได้พัฒนาความรู้ของตัวเองด้วยนะครับเนาะแล้วก็นำไปใช้ในหอผู้ป่วยของตัวเองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ก็อยากให้ทุกโรงพยาบาลนะคะส่งส่งบุคลากรของท่านนะคะมามาแบบมาเรียนกันมันได้ประโยชน์มากๆจริงๆค่ะถึงแม้ระยะเวลามันจะเพียงแค่ห้าวันเนื้อหามันอาจจะเข้มข้นนิดนึงอะค่ะแต่คิดว่าเราสามารถนำไป adapt ใช้ที่โรงพยาบาลของเราได้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับถือว่าเป็นการอบรมสัมมนาที่ดีมากเลยครับอยากเชิญชวน พี่ๆที่อยู่ในเกี่ยวกับสายวิชาชีพพยาบาลครับผู้ป่วยวิกฤตหนักเนี่ยครับ สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ครับก็เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยครับอยากเชิญชวนทุกท่านครับ
ค่ะ ก็ห้ามพลาดนะคะ <laughs> สำหรับรุ่นต่อไปค่ะ
ก็เชิญชวนให้มาฟังกันอบรมเยอะๆนะคะ
สามคำนะคะที่ให้ ในการเรียนครั้งนี้นะคะ จึ้งทึ่งเลิศ
มันดีมาก
สะดวก ความรู้แน่น พัฒนาได้ต่อ
ต้องมาลองค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องมาลองค่ะ